นี
นี่ 70 30 20 30 20 80เหลืองเหลืองเขียวอะไรอย่างงี้
่ ฟ้าเรียกว่า
โอ้ยมั่วชิบหายเลยอ่ะ
ก็จากช่อง Wolf in Sheep ช่องประมาณที่ทำให้ art มันป๊อปนะคะ วันนี้เรามากัน 4 สาว 4 สไตล์ เรามีอะไรมาให้เล่นกันคะเติ้ล
คือต้องพูดก่อนอันนี้รายการ Art Critique
ใช่
ปกติเป็นพี่ซันมาตลอดแต่ว่าวันนี้จะพิเศษหน่อยคือมีพี่นุ่มและพี่แพรมาด้วย
อ่าฮะ โอเค
ดูพิเศษ
เรามาอยู่กับ
เธอ
mentor
mentor
ค่ะ mentor
ชื่อแพรค่ะ อาจารย์แพรนะคะ เป็นแบบอาจารย์พิเศษอยู่มกรุงเทพ แสดงงานบ้าง ช่างภาพฟรีแลนซ์ปกติ
เดี๋ยวมี
โอเค
เสียง
insert IG ขึ้นให้
เออ
ก็เดี๋ยวเรามา
อุ้ยโทษ
critique กันรูปแรกเนาะ
อืม
อ่ะรูปแรกไปรูปนี้แหละ
ไป
คือ <laughs> รูปนี้
ไป
เป็นยังไง
ดูเป็นงานเชิง concept แหละแล้วว่าถ้าเราไม่ได้อ่าน statement ของ director อะไรเงี้ย
พอเป็นงานแบบนี้พอไม่รู้ว่าเขาอยากสื่ออะไรมันก็เลยไม่รู้เลยอ่ะหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไร photo series
photo series
แต่รู้แหละว่าเป็นแนวแบบหมายถึงว่าเขาคงอยากสื่อสารอะไรสักอย่างแต่ว่าไม่รู้ไม่ก็ยังไม่ get
ดูแบบแรกอะรู้สึกว่ามันเหมือนการแบบว่าแสดงแบบ เขาเรียกนะ
performance
performance มากกว่าเออแล้วก็แบบแต่แค่อยู่ในแบบรูปแบบของการเป็นภาพนิ่งแต่ถ้าเกิดเมื่อกี้นั่งรอปอกับเติ้ลพูดอะมันถ้าเกิดดูทีละรูปแล้วก็ไล่มาสุดท้ายมันเหมือนให้ความรู้สึกแบบเหมือนคิดมีปัญหาเข้ามาชีวิตเราพยายามแบบตอบคำถามเสร็จปั๊บตอบไม่ได้ก็นอนตายไป
อ่า
อะไรแบบนั้น
อืม
เหมือนหนังที่แบบมีท่อนกลางจบใช่ไหม
เออมันเป็นหนังเอออะไรอย่างนี้เออหนังชีวิต
อันนี้คือ
เอาจริงๆเราก็เหมือนกับเป็น performance อย่างที่นุ่มว่านะ คือมองไกลๆอย่างเงี้ย คือถ้าไม่มองหน้าเขารู้สึกแบบบรูซลีไงไม่รู้อะคิดว่าน่าจะเป็น self portrait ที่แบบตัวเขาเอง experiment กับท่าทางต่างๆของเขากับ space ที่แบบฉันแรงโน้มถ่วงนะ ฉันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย interact กับ space แล้วก็กล้อง คิดว่านะ ถ้าอันนี้คือไม่รู้มาก่อนเหมือนกัน คือลองคิดว่าเราเป็นตัวช่างภาพเองอะแล้วเราต้องถ่ายอะไรแบบเนี้ยไอเดียที่แรกเริ่มอะมันคงเป็นประมาณว่าสำรวจ space ตรงนั้นว่าเราจะทำอะไรได้บ้างกับอีมุมห้องนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเฮ้ยให้มองได้หลายมุมหรือเปล่าอะถ้าลองกลับรูปอะเอาจริงๆแล้วอย่างรูปเนี้ยก็เหมือนแบบตรงนี้ก็เป็นพื้นได้เหมือนกัน
กับ อ๋อถ้าแบบว่า
เออคือถ้าพลิกอะอันนี้ก็นอนอยู่
ลดเหมือน
อะไรอย่างเงี้ยเออพลิกไปพลิกมามันอาจจะแบบได้ perspective แปลกตาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอออันนี้ก็กลายเป็นแบบนอนกับราบกับพื้นเป็น planking ไปอย่างนี้
เออ
เราก็ไม่ได้คิด
เออเราคิดไม่ได้แหละ
เราคิดไม่ถึงแหละ
ชอบไหม
ชอบ เฉยเฉย
เฉย
เฉยเฉยเหมือนกัน
เฉย
เฉยเฉย
เออ
ๆได้เฉย
เฉยๆแล้วกัน
ยังอยู่ในเฉย
เฉยเฉยเหมือนกัน คิดว่าถ้ารู้ statement อาจจะชอบกว่านี้
ๆอืม
ใช่ค่ะ
ไปต่อนะ
โอเค ได้เดี๋ยวไปดูรูปที่สองกัน
อืม
นี่รูปหมิงใช่ไหม
ใช
ใช่
่
กันระพี
conceptual เลยแหละ
อืม
ใช่ไหม ยังไง
มันคือยังไง
พี่หนุ่มอ่ะยังไง
แล้วไหม <laughs> รู้สึกถึงความแบบถูกสาดตั้งแต่แบบแสงที่ใช้
อืม
การแบบว่าสาดสีการแตกหักของแบบกรอบที่มันรู้สึกแบบมูดอารมณ์ใช้แบบอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
พอพี่นุ่มบอกว่ากรอบอะนี่ก็เลยเพิ่งสังเกตว่ากรอบมันแตกเราก็เห็นเป็นแบบดูเป็นเหมือนเทพเจ้าเงี้ยเหรอ
อืม
อ่า
เออแล้วคือพอเป็นศาสตร์สีไปแบบเนี้ยมันเลยดูเหมือนการทำลายความเชื่อเหมือนตัวเขาเองแบบ
อ่า
อืม
อยากทำงานที่แบบเป็นคนไม่
อืม
อ่า
เชื่อในเรื่องความเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้
อ่าแต่เราก็คิดเหมือนกันเพราะว่าเขาดูอยากจะ
อืม
express ที่ออกนอกกรอบของศาสนาแหละเราว่ามันทั้งศาสตร์สีทั้งแตกอะไรอย่างนี้
อืม เหมือนเราก็รู้จักช่างภาพมานิดนึงเนาะว่าลักษณะของการใช้เทคนิคในการถ่ายรูปของเขาอ่ะ
อืม
อืม
มันคือการใช้แฟลช ซึ่งการใช้แฟลชอ่ะมีความหมายเหมือนกันนะ
อืม
คือมันไม่ใช่ว่าสมมติว่านึกภาพนี้แล้วเป็นแบบไม่มีแฟลช รูปมันก็จะไม่รุนแรงเท่านี้อ่ะพอมันใช้แฟลชปุ๊บอ่ะสีชมพูหรือสีแดงหรือสีต่างๆที่อยู่ในรูปอ่ะมันสดขึ้นพอสดขึ้นมันก็ให้ความรู้สึกแบบรุนแรงมากขึ้นอ่ะแฟลชเป็นหนึ่งในกระบวนการที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นอะไรคอนเทนต์ที่แรงอ่ะเอาจริงๆแล้วอาจจะเป็นเรื่องศาสนาหรืออาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเหมือนเทคนิคมันบวกกับภาพที่เขาสาดซึ่งเอา
อืม อืม อืม
อืม
จริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่สาด
อืม
หรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วไม่รู้อาจจะเป็น performance อีกทีนึงผสมไปชอบไหม
แต่ฟังพี่แพรพูดแล้วก็ชอบ
นี่ชอบ พี่นุ่มอะ
พี่นุ่ม
เฉยๆอยู่
เฉยๆเพราะว่า
อืดๆรอบๆแบบนี่ว่าแบบมัน
มันได้มันมี
เออ มันมี element อื่นๆได้อีกใช่ใช่
อื่นๆที่เล่าเรื่องได้อีก คือจริงๆถ้ามันเป็น photo series อะ power มันจะเยอะกว่านี้พอมันมองเป็นรูปเดี่ยวปุ๊บมันก็เหมือนเราก็พยายามหาทุกอย่างที่อยู่ในแค่รูปเดียวซึ่งเอาจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นรูปเดียวก็ได้
อืม เออ อืม
ไป
อ่ะโอเค
รูปที่สามนะ
ดูรูปที่สามกัน
ดูไกลๆรู้สึก สงบด้วยความที่มันสีเขียวเยอะอะก็เลยรู้สึกว่าตั้งใจให้มันดูแบบธรรมชาติดูสงบหรือเปล่าแต่พอเห็นแบบโต๊ะเก้าอี้แดงมันก็แบบสะดุดนิดนึงอะคือถ้าคิดตามแบบ conceptual นี่ก็ไม่รู้อะแต่ถ้ามองแค่ visual ก็คือก็สวยดี
ใช่แล้วว่าก็
อืม
อืม
สวยดีหมายถึงว่าคู่สี
นี่
นี่70 30 20 30 20 80เหลืองเหลืองเขียวอะไรอย่างงี้
ฟ้าเรียกว่า
โอ้ยมั่วชิบหายเลยอะ
แอบให้ ความรู้สึกตรงกันข้ามหมายถึงมันสงบก็จริงแต่
อืม
มันก็มีความแบบเหมือนถูกขังอะแล้วในทีวีดันมีแบบหญ้าไหมไม่รู้แต่มันดันแบบ
อืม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 
relate กับหญ้าปลอมเนี่ยมันเลย
อืม
อืม
รู้สึกว่าโดนถูกบังคับให้นั่งดูแต่อันนี้ท่ามกลางแบบสิ่งจอมปลอมอะไรอย่างงี้เป็นไง
อืม ดูดี
เหมือนเรียนพี่แพรมาไหม
ไม่เรียนมึงเรียนมาถ้านึกถึงงาน
ใช่
conceptual จะคล้ายๆปอแต่ว่าไม่ได้เหมือนปอแบบข้างนอกมันอาจจะแบบแห้งแล้งหรือแบบเหมือนใช้ชีวิตต้นไม้แค่ในพื้นที่ที่เราจำลองขึ้นมาเองบนโลกมันอาจจะไม่เหลือต้นไม้ให้แล้วประมาณนี้ไปไกลมาก
อยู่ๆดูอีกทีอะกลายเป็นรู้สึกหดหู่อะหมายถึงว่าเหมือนแสงข้างบนมันแทนเป็นเหมือนความหวังคนไปเลยอะ
เออ
อืม
เหมือนเป็น symbolic อะ
เออหรือว่าอะไรที่จับต้องของปอไม่ได้แบบไฟมันอาจจะสื่อถึงเราไม่รู้พระอาทิตย์หรือพระจันทร์อะไรที่มันแบบ
เออหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
แทนที่ของจริงอะไรแบบนี้
สำหรับเราอะเรารู้สึกว่าสีเขียวในรูปที่ไม่ที่นอกเหนือจากทีวีแล้วอะมันเป็นสีเขียวที่น่ากลัวเอาจริงๆแล้วสีเขียวมีสองด้านนะ ด้านที่ร่มรื่นใช่ไหม
ค่ะ
สมมติมองใบไม้นู่นนี่นั่นก็คือเขียวแต่เขียวอีกอันหนึ่งคืออะไร
ปีศาจมาเลฟิเซนต์อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ไหม แบบเลือดเอเลี่ยนขี้มูกอะสมมตินึกออกไหมคือมันแบบมีความขยะแขยงเหมือนกันเอาจริงๆแล้วอะเขียวนอกกับเขียวในมันให้ความรู้สึกที่ต่างกันเพราะว่าเขียวด้านในมันมาจากแสงที่เป็น
เออ
artificial คือแสงแบบแสงที่ประดิษฐ์ขึ้นอะ
อืม ค่ะ
เออแต่ในขณะเดียวกันที่ไอเขียวข้างในมันคือแสงที่โดนพระอาทิตย์
อืม
ก็เลยรู้สึกว่ามันมีความเย็นชาของมันอยู่ประมาณนึงพอมันเป็นหน้าจอทีวีอันเนี้ยก็คงคล้ายๆกันกับที่นุ่มกับปอบอกว่าโลกที่เราอยู่ในห้องแคบๆอย่างเงี้ยคือกูออกไปข้างนอกก็ได้อะแต่ว่ากูต้องดูใบไม้ใบหญ้าผ่านทีวีอะไรเงี้ย
อืม อืม
ชอบไหม
อืม
ชอบค่ะ
ชอบเหมือนกันเขาตีความได้เยอะดี
ชอบมาก
สวยดี
เนาะ โอเคค่ะไปดูรูปที่สี่ใช่ไหมสี่
ชอบชอบ ไปใช่
ใช่ใช่ใช่สี่
สี่
ประเทศอะไรอะจีนปะ
จีนแหละ
จีนอะ
ข้างหลังมัน เอาใหม่ข้างหลังมันเหลืองแล้วถุงมันก็เหลืองมันกลายเป็นการใช้สีโทนเดียวไม่ใช่สีเดียวกันแต่คนละโทนอ่ะ
โอ้
มึงอาเองด้วย
พี่แพรแบบว่ากุมขมับอย่างนี้เลยอ่ะแต่แบบตีความจากปัจจุบันที่ไวรัสระบาดอะไรเงี้ยเราว่ามันตีความได้มาจากคน
อืม
ที่เธอรู้สึกอย่างเงี้ยเพราะว่าเธอรู้สึกว่าเธอเอารูปเนี้ยมาอิงกับเหตุการณ์ปัจจุบัน
ใช่ใช่
เอ
ใช่ไหม
ใช่
อ
เออแต่ว่าไม่ได้รู้ว่าเจตนาเขาคืออะไรอ่ะ
ว่าเขาต้องการจะใช่
รู้สึกว่าสิ่งที่อยู่ในถุงและตัวถุงอ่ะมันคือสิ่งที่แบบอันตรายอะเอออะไรที่มันแบบดูเป็นเคมีแล้วมาอยู่ในป่าแทนที่มันจะถูกแบบไปอยู่ในเมืองที่มันเป็นฉากแบบ background ข้างหลังอีกอะไรเงี้ย
ความรู้สึกแรกที่มองอะรู้สึกว่าเขาทำตัวเองอะหมายถึงว่าเอาตัวเองอยู่ในถุงแล้วก็ไม่อยากอยู่ในเมืองใหญ่อะขนาดต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆเมืองยังแบบแห้งตายหมดเลยเขาก็เลยแบบ
อืม
ก็ไม่อยากอยู่แล้วอะว่า
เอาตัวเองออกมาจากแบบ
คิด ใช่อยากเอาตัวเองออกไปจากตรงนี้
อืม อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่ไหมแต่ว่าเราแค่ชอบ
เออรูปนี้ยาก
contrast ของ มันเป็น layer เนาะอ่ะมอง layer ก่อนว่า
ค่ะ
layer แรกเป็นสีเหลืองหรือพลาสติกมันปลอมมากมันดูเป็นแบบมันดูอึดอัดอะแล้วก็คั่นด้วยดอกหญ้าแล้วก็ต่อมาเป็น
อืม
เมือง เลยอะไรอย่างเงี้ยปลอมธรรมชาติแล้วก็ปลอมอีกอะไรเงี้ยอยากจะพูดเรื่องของธรรมชาติแล้วก็พลาสติกแล้วก็ความเป็นเมืองอะไรอย่างเงี้ยด้วยแหละไม่หนีไปจากไอเดียนี้เท่าไหร่เพียงแต่ว่าจะเป็นฉันอึดอัดฉันเอาตัวเองเข้าไปหรือฉันอยากจะหนีหรือฉันเป็นขยะหรือฉันเป็นอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือแล้วแต่คนจะคิด
อืม อืม อืม
conceptual มากนะอันนี้เป็นงาน conceptual มากคิดว่าน่าจะมี
เออ
อีกหลายๆรูปที่อยู่ ในเซฟนี้อะไรเงี้ย
อืม
ถ้าให้พี่แพรอธิบายอะคำว่า conceptual ให้แบบคนดูเข้าใจง่ายๆอะ
Conceptual Photo ก็คือเหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่เราอยากเล่าอ่ะเหมือนกับคนวาดรูปเหมือนคนแต่งเพลงเหมือนคนนู่นนี่นั่นแหละเพียงแต่ว่าเราแค่ถ่ายรูปทีนี้เนี่ยไอ conceptual เนี่ยมันก็คือการตีความการคุมโทนการใช้วิธีอย่างไรในการทำให้เกิดเป็น photo series ขึ้นมาเช่นอะไรอย่างเงี้ยฉันอยากจะเล่าเรื่องของขยะ กับเมือง ถ้าถามว่าไปถ่ายแค่คนกำลังทิ้งขยะอยู่ กับเมืองรูปมันก็จะเขาเรียกว่ามันไม่มี visual ที่มันจะดึงดูดคนแต่ว่าพอเป็นงาน
อืม
conceptual ปุ๊บอะมันจะไม่สนแล้วว่าต้องเป็นคนที่ทำ action ในทิ้งขยะอยู่นะฉันจะเอาขยะมาแปะตัวฉันจะไปถ่ายตรงไหนที่มันมี meaning สำหรับการแบบสมมติ landfill ของแบบ เมือง
อืม
นั้นๆอะไรเงี้ยคือกระบวนการมันก็จะมีหลายๆกระบวนการที่จะต้องคิดว่าพอเป็นหนึ่งคอนเซปต์แล้วอะมันต้องทำอะไรบ้างรูปในเซตหนึ่งเซตที่เป็นคอนเซปต์เนี่ยก็คือต้องพูดเรื่องเดียวกัน
พวกงาน conceptual มันจำเป็นจะต้องแบบซ่อนความหมายของมันไหมคะพี่แพร
การแบบซ่อนความหมายมันมาตั้งแต่ศิลปินแล้วส่วนใหญ่ทำเพื่อตอบสนองตัวคนทำแล้วมันก็ดันไปลิงก์กับใครบางคนที่โอเคอาจจะมีเรื่องที่
เหมือน story
คล้ายๆกันก็แล้ว
อืม
get กันก็คือไม่ใช่ทุกคนที่ get
อืม
เพียงแต่ว่าจะตีความได้เหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
เฉียบค่ะ
รำคาญขยับหน่อยได้ไหม ขยับมาทางมือนิดนึง อยู่คนเดียวไปก่อน
ไม่ได้
ดีกว่าค่ะ
เออเรามาดูรูปที่ห้ากันดีกว่า
ก่อนที่โอปอจะไปมากกว่านี้
เออก่อนที่พี่แพรจะแบบทนไม่ไหวแล้ว เอ้ยรูปนี้ชอบชอบเขาเรียกมัน
ต่อไป
อุ้ยโทษ
ดูเป็นconceptual ก็ได้ น้องมันดูแบบ
มันเป็น conceptual
เอองงงที่สวยอ่ะเออแต่แค่ไม่เข้าใจ meaning ของเขาเฉยๆแต่ คนปกติเราก็จะไม่ได้คิดถึงการเอากระจกมาถ่ายแบบเนี้ยมันก็มีทั้งเงานี่แล้วก็เงาที่นี่แล้วก็มีทั้งแสงจากพระอาทิตย์แล้วก็มีเงาข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เลยดูแบบเป็นความซับซ้อนของ ของคนทำอ่ะ
เหมือนปอค่ะชอบแบบแรกแบบว่า visual สวยชอบ conceptual ถ้าให้ตีความจะรู้สึกว่ามีหมายถึงแบบความซับซ้อนของผู้หญิงอะคือกระจกมันสวยผู้หญิงคือความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ว่าใดๆนั้นคือแบบมือหรืออะไรต่างๆนานามันเหมือนความแบบซับซ้อนความเป็นผู้หญิงอะไรแบบนี้
อื
อืมสวยงามแต่ซับซ้อนค่ะอะไรประมาณนั้น
ม
นี่เฉยๆอ่ะรู้สึกว่ามันเป็นรูปที่นี่เห็นบ่อยมากสไตล์เนี้ยใน Pinterest อะแต่ชอบที่แบบว่าดูพยายามให้ทุกอย่างมันลิงก์กันไปหมดเลยอะแม้แต่เงาที่พื้น
อืม
เท้าในกระจกแบบมันเชื่อม
มันไหลกัน
มันติดกันไปหมดเลยแต่ว่าถามว่าชอบไหมก็เฉยๆมันเห็นเยอะแล้ว
อืม
รู้สึกว่ารูปเนี้ยมันดูอึดอัดไปหน่อย เอาจริงๆแล้ว element ในรูปอะมันน่าสนใจ พวกแบบ gesture ของมือที่แตะกันหรือว่าเงาข้างล่างเอาจริงๆแล้วกราฟิกมากเลยนะ
อือหือ
คือถ้าตัดข้างบนออกอะ เราจะรู้สึกว่ามันแบบ มันมีความเหมือน painting ไอ้รูปเนี้ย คือถ้ามองแค่ข้างล่างนะ เราไม่ค่อยชอบข้างบน เพราะเรารู้สึกว่ามันอึดอัด แล้วก็ถ้าเป็นแบบเรารู้สึกว่าพื้นสามารถเล่าเรื่องได้ด้วย ก็เลยยังไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ แต่ว่าชอบแบบพวกเงาต่างๆที่มันสะท้อนกลับมาสมมติอันเนี้ย สะท้อนอันนี้แล้ว อันเนี้ยดันมีสีมือข้างล่าง เหมือนเขาอยากจะเล่นเรื่องนี้ด้วยแหละมั้งอะไรเงี้ย ก็เลย รู้สึกว่าพื้นไม่เล่าเรื่องเท่าไหร่ แล้วก็เอาจริงๆถ้ามันแบบไม่เห็นไปเลย ก็น่าจะดีมั้ง
เออแต่มันอึดอัด
มันอึดอัดเพราะว่าสเปซของรูปมันไม่มีอะถ้าถอยออกมาหน่อยแล้วมันมีแบบสเปซที่เล่าเรื่องว่าอยู่ไกลๆอยู่คนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบชอบกว่านี้
ต่อไปรูปที่หก
กี่รูปแล้วอะหกอะ
หกมั้งน่าจะหก
โอเค
ช่วยด้วย
เริ่มเริ่มเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆอะรู้สึก
<laughs> เออเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ ยากไงวะ
โอ้โห <laughs> ตอบอย่างไงยิ่งยาก
ไม่มันยากยังไงอ่ะ
เริ่มจากชอบหรือไม่ชอบอะ
เริ่มจาก อึดอัดอะ หายใจไม่ออกอะคือสายตาเขาดูแบบว่าเศร้าแต่แบบ
อันจุดหมาย
เออเออไร้จุดหมายใช่ใช่ ใช่ค่ะเออมองแบบไร้จุดหมายแต่อึดอัดไร้จุดหมาย
แต่เนี่ยคิดตรงข้ามกับพี่นุ่มพี่นุ่มบอกว่ารู้สึกเหมือนอ่ะถ้าเกิดเปรียบเทียบเหมือนจะจมน้ำแต่เนี่ยรู้สึกว่าเขากำลังหลุดพ้นจากอะไรสักอย่างแต่ก็คง
อืม เออ
retouch แหละหมายถึงว่ามันไม่เห็นความกระเพื่อมน้ำหรืออะไรเลย
มีนี่ไงนี่ไง
ไม่แบบนิดเดียวไงแบบถ้าตัวอยู่แบบข้างล่างหมดหรืออะไรเงี้ย
อ่า ใครจะไปรู
เออรู้สึกถึงความ
เออ
้
แบบกั้นหายใจแบบ
ใช่ใช่
อย่างเงี้ย
แล้วก็คือถ้าไม่ใช่คนสีผิวแบบเนี้ยถ่ายก็คงไม่ได้แบบ
ถ่ายหลอกก็ได้
mood นี้ด้วยมั้งไม่รู้ว่าเงาข้างล่างคือ retouch เอาด้วยหมายถึงสีที่มันเป็นสีส้มเพราะมันก็เลยเป็นคู่สีอะ
ชอบตรงมันที่มันมีเงาแหละแล้วว่ามันต้องการจะสื่อแบบตัวฉันอีกคนหนึ่งที่ ได้หายไป
โอ
เฮ้ยเป็น้ไง ฉันที่ยังต้องทนอยู่กับบนโลกนี้กับฉันที่หายไปเออสีจริงๆแล้วมันดูสงบนิ่งอะแต่ไอเงาของเขาอะมันไม่ได้ดูสงบนิ่งตามสีของน้ำไง
สปอตไลท์ต้องลงแล้วอะนาทีเนี้ย
เห็นด้วย
คือเรารู้สึกว่า visual มันสวยดีนะ เอาจริงๆแล้วมันง่ายสำหรับการเล่นกับน้ำอะไรพวกเนี้ยจมน้ำลอยขึ้นมาเหนือน้ำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม แบบ reflect อะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าการเลือก object ของเขาคนแบบอะ เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมันพูดได้หลายเรื่องพูดเรื่องผิวสีก็ได้พูดเรื่องเซ็กส์ก็ได้เพศอะเออเพศชายอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพูดเรื่องแบบความเศร้าหรือความอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยแล้วก็ชอบที่มันมี
อื ม
reflect ที่เป็นสีเป็นเงาข้างล่างอาจจะเป็นดินแดงหรืออะไรสักอย่างหรือว่า มันอาจจะแบบ reflect จากแบบอะไรสีแดงๆอะไรเงี้ย
รู้สึกแบบเขาเรียกนะอเมซอนแอฟริกา
เออใช่เพราะมันเป็นดินแดงอะ
อ๋อ
เออ
ไม่ใช่อยู่กรุงเทพเหรอพี่แพรดินแดง
ศอกนะศอกต้องมาแล้วนะ
เนี่ยกูเตรียมละ กูเตรียมไงนะยังไง
ชอบไหม
พูดพร้อมกันค่ะว่า ชอบค่ะ
เฉย
อ้าว
ก็โอเค
เออเออเออไม่ได้ถึงกับชอบ
แต่ว่าไม่ได้ว้าวขนาดนั้นเพราะอาจจะเห็นมาเยอะแล้ว
ๆใช่ใช่
เออ
เหมือนกัน
เออ เราไว้รูปที่เจ็ดกันดีกว่าค่ะ
ค่ะข้ามไปค่ะ
ใช่ค่ะ เออ
มึงดูเรื่องอะไร
เอางี้รูปนี้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ยากแล้วอะ
หมายถึงเซตขึ้นมาไหม
นี่ว่าเซ็ต
เซต
เซตค่ะ
เซตค่ะ
เออเซ็ต
จริงเหรอ
หมอดูไม่เซ็ตเหรอพี่แพร
เซตไหม
เอามันดูเซตนะพี่แพร
ไม่มีใครรู้นะตรงเนี้ย
แบบไม่งั้นเขาก็จะไม่มารวมกันขนาดเนี้ย
ใช่
อืม
อ๋อ
เอ้ยแต่ก็ไม่แน่นะ
เอาไม่รู้
ไม่ถ้ามันเป็นถ้ามันเราว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นฝนตกอ่ะ
อ๋อ เออ
จะรู้สึกว่ามันไม่เซ็ต
เออ
แต่นี่พอมันเป็น
ฝนตกคนไปรวมกันไม่เซตเหรอ ฝนตกมันก็ต้องยิ่งแบบกระจายไหม
ตอบผิด
กูกลับบ้านแล้ว
เอ้ย
อย่างเงี้ยกูถือร่มกลับบ้านแล้วไม่เอาไม่รวมเนี่ย
พี่เป็น super zoom แบบซูม
พี่แพร
ไม่ใช่คือก็ต้องดูแบบเหมือน
ซูมด้วยอ่ะ
detail หรือแบบลมยี่ห้ออะไรแบบเนี้ย
เซเว่นอีเลเว่น
มีซัมซุง
มีซัมซุงเซเว่นอีเลเว่น
มีสตาร์บัคด้วย
ที่เหลืออ่านไม่ออกแล้วแต่ไม่มียี่ห้อ
มีด้วยเหรอ
แต่เราว่าด้วยบริบทความจีนอ่ะมันอาจจะดูไม่ค่อยแปลกหรือเปล่า
พอเป็นคนจีนมันชอบแบบสมมติจะฉันจะซื้ออะไรบางอย่าง
ฉันก็จะแบบ
หรือฉันจะรอ
ลุม
ใช
ซื้ออะไรบางอย่าง
่ใช่ ด้วยบริบทที่แบบดูจีนอะเราว่ามันเลยไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่
ข้ามค่ะ
ไม่แปลกนี่หมายถึงไม่เซ็ตเหรองงอะที่บอกว่าดูไม่แปลกอะ
มันก็เซตแหละแต่มันก็ดูไม่แปลกงงปะ
งง
งงเหมือนกัน
อ่ะสมมุติว่าเซต
อ่ะสมมติว่าเซต
สมมุติถ้าเซต สมมติว่าเซตคิดอย่างไรกับรูปนี้
นี่คิดเหมือนเติร์นค่ะคือการแบบ protect ตัวเองจากอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม เมื่อกี้อยู่ๆก็นึกถึงแบบว่าเหมือนเขาปิดตัวเองจากข้างนอกอะเหมือนก็แค่กลุ่มตัวเองคือมันก็ส่วนหนึ่งอะแต่ก็คือปิดกั้นตัวเองอะแบบไม่รับอะไรข้างนอกเลย
อืม
ที่จริงก็คิดถึงการเมืองแหละใช่มันก็ดูแบบ
ใช่ไหมเออมันรู้สึกถึงการเมืองอะไร
เออเหมือนกลุ่มวัยรุ่นมาประท้วงอะไรสัก
ดูเป็นการเมืองเนาะ
ฮ่องกงอ่ะเออ
อย่างหนึ่งอะเราว่าเออแบบ เขารวมตัวเพื่อที่จะแบบมาประท้วงอะไรสักอย่างเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมหรือเปล่าอันนี้คือไม่ทราบได้แต่ว่ามันดูไปในทิศทางเดียวกันไงไม่งั้นเขาก็คงจะไม่ทำแบบนี้อะไรเงี้ย
เรารู้สึกว่ามันมีความผิดกฎหมายนิดๆ เพราะว่ามันอยู่บนถนน แล้วมันก็ไม่อยู่บนฟุตบาท
อืม
แล้วมันก็มีตะแกรงข้างๆที่เป็นรั้ว คือถ้าเซตนะ คือถ้าไม่เซตก็คืออีกเรื่องเลย
อืม
อืม
กลุ่มรอกลุ่มเกาหลีหรือเปล่า คือถ้าไม่เซตนะ
ว่าถ้าสมมติว่าไม่เซตอะเออ
เออเออ
ถ้าเป็นรูป street เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เป
อืม็
นบริบทนั้น
อ่ะ
ได้สองอันสองแง่
ว่าไป
ชอบไหม ชอบมาก
แต่เพิ่งเห็นตรงเนี้ย
เห็นว่าเป็นต้นไม้
ใช่เพิ่งเห็นว่าเป็นช่องแบบต้นไม้แล้วแบบเหลืออยู่อันเดียวแล้วก็ทุกอย่างมันดูเป็นปิดหมดเลยอะ
ชอบมากชอบมาก
เฉย
เฉย
เฉยเหมือนกัน โอเคไปรูปที่แปด
ไปค่ะ
ไป
ๆเร็วมาก
ไป
ไปค่ะ โอ้โห
อืม
Photoshop ไหมอะ
เออแต่ให้ความรู้สึก Photoshop
Photoshop อยู่แล้วปะ
มันดูแบบ
แล้วรถคือสตาร์ทอยู่ด้วยนะ
เออชุดแบบพร้อมไปทำงานอะ
เออคุณปีนขึ้นไปอยู่บนนั้น
ขอดูดอกบัวหน่อย
บัวก็ปลอมอย่างเงี้ย
ได้ยังไงก่อนอะไรอย่างเงี้ย
บัวอาจจะมี บัวอาจจะปลอม
เมื่อกี้มองอันนี้มองดอกบัวก่อนนะดอกบัวมันมีความแบบดอกบัว perfect อะดอกบัวปฏิทิน
อ๋อ
ปฏิทินปีใหม่อะไรเงี้ยแบบไม่ชอบ
อืม อืม
แล้วก็ไล่ขึ้นไปมองเห็นรถเห็นคนเห็นต้นไม้คือมันแบบ
อื
ไม่รู้รู้สึกว่ามันน่าเบื่อด้วย
ม
compose ด้วยถึงมันจะ ดูว่าแบบเอ้ยแปลกๆดูอะไรเงี้ย แต่ภาพรวมๆรู้สึกว่าไม่ชอบ
นี่รู้สึกว่ามันขัดแย้งกันไปหมดหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าปิดข้างบนแล้วเป็นผู้หญิงคนนี้มันก็ meaning หนึ่งแต่ถ้าอย่างนี้ก็เป็นแบบ
อื ม
อีกอันนึงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันแบบขัดแย้งกันยังไงก็ไม่รู้ก็เลยไม่ค่อยชอบ
ต้องดูว่าเขาใส่ชุดอะไร
มันใส่ชุดทำงานปะ
ส้นสูงอาใส่ชุด
โอ
เออ
ทำงาน
้
แรกก็รู้สึกว่ามันเป็นชุดทำงานเลยรู้สึกว่ามันคือความแบบ
ส้นสูงด้วย
น่าเบื่อหน่ายของแบบชีวิตประจำวันชาวแบบ
อื
New Yorker ความแบบออฟฟิศ
ม
มนุษย์สีลม
เมืองอ่ะพี่แพรประมาณอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ชอบดอกบัวเหมือนกัน
อ่า
คิดแบบพี่นุ่งไงว่ามันดูขัดแย้งกันทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย
อืม
ทั้งสีรถสีดอกหรือว่าแม้แต่คนเองอะไรเงี้ยซึ่งมันดูแบบ surreal ไปหน่อยอะ
element ต่างๆในรูปอ่ะมันทำให้ตีความหมายได้แต่มันไม่เข้ากันคือเหมือนกับว่าอะดูภาพรวมถ้าเอาสีเหลืองออกไปหรือว่าเอาดอกบัวออกไปเอาแค่รูปที่เขายืนอยู่บนรถกำลังจมอ่ะ
ใช่
มันก็ดูแล้วมี meaning ประมาณนึงว่าฉันแบบกำลังจะจมลงนะแต่ว่ากลับคือสู่ธรรมชาติบลาบลาอะไรก็ว่าไปรถจมอะไรเงี้ยแต่พอมันมี
อืมอืม
pop up สีม่วงสีเหลืองสีเขียวขึ้นมามันพอสีมันไม่ลิงก์กันมันก็เลยแยกก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าทำไมมึงถึงใช้ดอกบัวทำไมมึงถึงรถมึงถึงเป็นสีเหลืองหรือถ้าสีเหลืองรถสตาร์ทอยู่อาจจะเป็น meaning อย่างนึงขับมาแล้วนู่นนี่นั่นหรืออะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยแต่ว่าทำไมถึงเป็นสีเหลืองทั้งที่มันก็ไม่ใช่รถแท็กซี่ด้วยซ้ำคือถ้าเป็นรถแท็กซี่อะมึงเอาไปเลยเป็นมีแบบป้ายเป้ยข้างบนอะไรเงี้ย มันก็จะตีความได้ว่าอ๋อมึงนั่งแท็กซี่มา ในป่า
เออ
เพื่อหาความสงบอะไรอย่างเงี้ยมันขัดแย้งกันเยอะไปนิดนึง
อืม
ชอบหรือไม่ชอบ
เฉยๆ
อืม
ไม่มีใครชอบ
แอบชอบแล้วกัน
แอบชอบ
แอบชอบ
<laughs> นิดนึงนิดนึง
ตรงที่แอบนี่คือเออ
ชอบนิดนึงเพราะคืออะไรทำไมถึงชอบนิดนึง
ชอบความ
เออ
ไม่เข้ากันไปหมดอะไร
ไม่เข้ากัน
อื
เงี้ยก็ช่างคิดอะไรเงี้ย
ม ก็ช่างคิด
ก็ช่างคิด
อ่า
โอเคข้ามไปนิดนึง
โอเค มาถึงรูปสุดท้ายของเราแล้วก็
อ่ะ
มาดูรูปสุดท้ายดีกว่า
ใช่รูปสุดท้าย
เป็นอย่างไร
โหอันนี้สุด
คะ
โอ้โห
ยอด
เปียงยางสุดๆอ่ะ
แบบ
<laughs> กายกรรมเปียงยาง
อันนี้คือสุด
สุดๆ out of
of men
อืม
ๆโห
เราว่าดูรูปเนี้ยต้องลิงก์กลับไปสิ่งที่เคยดูในหนัง MV หรือเคยดูในอะไรต่างๆหรือว่าสัญลักษณ์หรือรูปทรงเหล่านี้จากอะไรบ้าง
อืม
อืม
ไหมอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆแล้วนะ
อะไรอะแบบตีความมนุษย์เป็นเครื่องจักรของโลกใบนี้อะไรเงี้ยเหมือนคนนี้แบบแบกทุกคนเลยอะใช่ไหม
อืม เออ
ใช่เนี่ยนี่คิดถึง แบบมีนิ่งนั้นอะดูมีความแบบงานกลุ่มแต่กูทำคนเดียวอะไรเงี้ย
อืม แบกรับ
มันมายังไงวะ
อ้าว
งานกลุ่มแต่กูทำคนเดียวเนี่ย
ถ้าอีคนเนี้ยตกลงไปคือล่มกันทั้งกลุ่มอะรู้สึกแบบนั้นรู้สึกว่าเป็นคนที่ต้องแบกคนอื่นแต่คือจริงๆก็เป็นไปไม่ได้หรอกถ้าจะแบกท่าเนี้ย
เออ เออแล้วก็แบบ
ก็เขาดูแต่งตัวทำงานกันด้วย
เออยืมขาคนนี้แบบก็ให้ขาคนนี้ไปให้คนนี้จับอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เออ นี่ขนาดแค่แบกเฉยๆยังไม่พอยังจะมาดึงขาอีก
เราว่ามันมีความ surrealist
ใช่
แล้วก็มีความเป็นดาลี่
อืม
เอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่ Photoshop
เขาคือขึ้นอย่างนี้เองเลยเหรอพี่แพรหมายถึง
ไม่ใช่ รูปพวกนี้ค่ะพอสมัยก่อนอ่ะเขาก็จะมีการตัดต่อแบบเหมือน Photoshop ในปัจจุบันเนี้ย
อ๋อ
คอลาดอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่
แต่ เป็นคอลลาจแต่ว่าตัดเอาในฟิล์มเลยอ่ะ ไม่ต้องพูดถึง
ได้
Photoshop ไปก่อนเป็นฟิล์มเนี่ยแหละแต่ว่า
อืม
ฉายแสงหรือตัดลงไปหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ตัดในฟิล์มเลย แล้วเราก็จะเห็นฟอร์มเหล่านี้ เคยดูพวกหนังยุคเก่าไหมสมมุติว่าเพลงหรือ MV เมื่อก่อนอะที่แบบเป็น pattern อะเป็นแบบลอยในน้ำแล้วก็ทำกันเป็นวงกลมแล้วก็แบบ
อ๋
อืม
หมุนหมุนอะไรพวกเนี้ยคือมันก็จะเป็นยุคนั้นอะที
อ ค่ะ
อืม่
เขาจะได้รับอิทธิพลจากศิลปะในยุคนั้นด้วยแต่ว่าเรื่องของ
อืม
meaning อะก็อาจจะ มีความเป็นคล้ายๆกันอย่างที่สามคนบอกก็คือเมื่อก่อนผู้หญิงจะไม่มีสิทธิ์มีเสียงนึกออกปะต้องแบบแมนเท่านั้นแล้วก็
ต้องเป็นแบบแม่บ้าน อืม
อ๋อ
แบบเหมือนทำงานเป็นวงล้อเป็นเครื่องจักรนั่นแหละ
อืม
ชอบไหม
เราชอบนะเราว่ามันแปลกดี
เออนี่ชอบตรงที่มันแบบดูแบบ
อืม
conceptual แบบหืมอย่างนี้เลยเออ
เออ
ชอบความเวียดแหละแบบ
มันเวียด
เออ
แปลกอะ
ใช่ใช่
แล้วมันเป็นวงกลมที่ดูแบบ perfect อ่ะมันดูแบบว่ากลมเท่ากันอ่ะไม่เบี้ยวอ่ะ
โอเคหมดแล้วเนอะ
หมดแล้ว9รูปที่เราเลือกมาให้ดูวันนี้ ใช่ค่ะเป็นไงบ้างคะพี่แพรวันนี้
ก็สนุกดีนะ เป็นแบบรูปที่ <laughs> random มากๆ แล้วก็คอมเมนต์เหล่านี้มันมาจากตัวเราอะว่าเราประสบอะไรมา
เออ อืม
หรือเราคิดอะไรมาแบบไหน แล้วพอเราเห็นรูปนี้เราลิงก์กับชีวิตเราเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาจริงๆแล้วมันบอกหมดแหละ
อืม
ว้าว
เคยก็ ฝากคอร์สไหม
คือ
<laughs> ขายของตรงๆ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ นอกจากที่พี่แพรว่าเป็นรับเชิญแล้วนั้น พี่แพรยังมีคอร์สกับ Big by Big ด้วยนะคะ เป็นคอร์ส
ใช่ค่ะ
ชื่อ photography นะคะ พี่แพรจะสอนเกี่ยวกับ
Photography ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ basic photo นี่แหละ แต่ว่าการถ่ายรูปขั้นพื้นฐาน แล้วก็มีสอนแต่งรูปในแบบแอปพลิเคชันในมือถือด้วย
อืม
มันก็จะง่ายๆหน่อย ไม่ยุ่งยากมาก
เรียน เรียนแล้วจะเป็นแบบนี้
เรียนแล้วก็จะไม่เป็นแบบนี้
อ๋อ
เรียนแล้วจะดีกว่านี้
อ๋อไม่เป็น
<laughs> เรียนแล้ว
เรียน
เป็นวัวพ้นน้ำ
ถ่ายรูปเป็น
เรียนแล้วจะเป็นวัวพ้นน้ำ
เอ อ
บานแล้ว
เออ
ไม่มีแหละก็คือจะย้ำแหละว่าอันเนี้ย art critique อะก็คือแบบที่เราไม่ได้รู้เรื่องกันอะแต่คือหมายถึงว่าแต่ละคนก็มีสิทธิ์ที่จะแบบแสดงความคิดเห็น
อ่ะ อ่า
อืม
เอองานศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูก
ก็สนุกดีนะในการแบบมานั่งคิดดูรูปแทนที่จะดูรูปผ่านๆไปก็มานั่งคิดว่าเขาทำมาทำไมนะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับเทป Art Critique นี้เนาะใครมีอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้บอกกันมาชอบไม่ชอบคิดเห็นยังไงกับรูปนี้นะคะ ก็วันนี้พวกเราสี่คนก็ ขอลาไปก่อน
อุ้ยจบแบบหนักข่าว
เศร้าจังเลยอ่ะ
<laughs> เออ
สี่ดารุณี
สีดารุณี
สีดารุณี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
จบ
จบเอาพวกมึงสักที
จบแล้ว